กราบสวัสดีนะคะ ผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกันนะคะ กับเมเนตรนภาเช่นเดิมนะคะ แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ ทุกรายการเลยรับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะคะ รับประกันตลอดชีพนะคะ เมื่อเช้าลงคลิป หลายอย่างที่เจอประสบการณ์ด้วยตัวเอง แล้วก็หลายๆท่านที่เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้ว วันนี้นะคะ ขณะเมย์กำลังจะไปร่วมพิธีนะคะ พิธี ปลุกเสกเหรียญรุ่นหลวงปู่ทวดเปิดโลกพระธาตุพนมนะคะ มีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ทักมาหาเมย์นะคะ ท่านบอกว่า พี่ขอพูดหน่อยนะคะ ว่าท่านได้เหรียญเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีไป ท่านบอกว่าพี่เกิดปาฏิหาริย์ด้วยตัวเองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์จะแคปลง เดี๋ยวหลังจากเมย์อัดคลิปเสร็จนี่แหละจะแคปลงนะคะ ท่านบอกว่าเกิดปาฏิหาริย์ด้วยตัวเองนะคะ หลังจากที่รับเหรียญไปแล้วนะคะ เปิดเหรียญเรียบร้อยแล้ว พี่พี่ท่านนี้ได้เลขสองสองไปนะคะ เลขสองสองไป แล้วพี่เขาบอกว่า อยู่ๆแฟนก็ เอาห่อพระมาให้ดูนะคะ ว่ามีพระ มาจากไหน พระอยู่นี่นานแล้ว แต่ว่าไม่ได้เปิดดู ท่านก็เลย เปิดดูแล้วก็เอาไปให้เซียนดู ท่านบอกว่า เอ่อ เขาบอกว่าพระน่ะ แท้หลายองค์นะคะ เขาให้ราคามา แปดพัน พี่เขาบอกว่าไม่ขายนะคะ จะเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ เป็นทุนให้ลูกหลานในอนาคตนะคะ อันนี้คือพี่เขาก็เลยบอกว่าเป็นเรื่อง เมย์ถึงบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ รุ่นเสมาสมปรารถนานะคะ จะได้เกิดปาฏิหาริย์ด้วยตัวเอง จะได้เงินมาแบบฟุกๆนะคะ ท่านก็บอกว่าเนี่ยแหละเนาะ คือเราจะได้เงินมาแบบฟุกๆ โดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ จริงๆดังหลวงปู่ท่านบอกไว้นะคะ สำหรับเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ หลวงปู่สมศรี ทายาทธรรมหลวงปู่ทองมาถาวโร เป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงปู่ ศิลานะคะ นี่แหละค่ะ หลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ อยู่ที่วัดป่าศรีสว่างธรรม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เมย์ได้รูปหลวงปู่มากี่แผ่นนะ เราได้มา ห้าแผ่น อ๋อ สามแผ่น เมย์ได้รูปหลวงปู่มาสามแผ่นนะคะ ถ้าใครอยากบูชานะคะ เมย์ให้โอนเข้าบัญชีหลวงปู่เลยนะคะ โอนเข้าบัญชีวัดหลวงปู่เลย สามารถทักมาถามกับเมย์ได้นะคะ แล้วก็เมย์จะเป็นผู้จัดส่งให้นะคะ อยาก ถ้าใครอยากร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะคะ ตอนนี้ก็ขาดปัจจัยอยู่เยอะนะคะ ในการสร้างวิหารนะคะ หลวงปู่สมศรีสุจิโตนี่แหละค่ะ ทายาทธรรม หลวงปู่ทองมาถาวโร และเป็นศิษย์นะคะ ที่ ดำรงธาตุขันธ์นะคะ อยู่ที่วัดป่าศรีสว่างธรรม และเป็นศิษย์ที่เดินธุดงค์นะคะ เดินตามธุดงค์นะคะ หลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ องค์นี้เลยนะคะ บางคนบางท่านไม่รู้จักว่าหลวงปู่ทองมาถาวโรคือใคร หลวงปู่ทองมาถาวโรก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศิลานะคะ เช่นกันนี่แหละค่ะ เมย์ถึงบอกว่า เมย์เชื่อคำที่หลวงปู่บอกนะคะ เพราะว่าเมย์เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองหลายอย่างมาก เมย์ยังไม่พูดในวันนี้ แล้วจะพูดให้ฟังอีกรอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่ามีหลายเหตุการณ์มากไม่ใช่แค่พี่ท่านนี้นะคะ มีท่านอื่นๆที่ทักเข้ามาหาเมย์ที่ทักเข้ามาถามเมย์นะคะ มาก่อนอื่นเลยนะคะ เพิ่งกลับจากงานพิธีพุทธาภิเษกนี่แหละค่ะนะคะ ไปไปพร้อมกับหลวงพ่อชรัตขันติโกนะคะ ท่านนะคะได้รับกิจนิมนต์นะคะ ให้ไปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะณวัดพระธาตุพนมนะคะ ในโบสถ์มหาอุดนะคะ ในโบสถ์มหาอุดนะคะ วันนี้นะคะ ในโบสถ์มหาอุดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อชรัตขันติโกนะคะ ข้างๆคือพระอริยะนะคะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ศิษย์หลวงปู่หมุนนะคะ รูปหล่อที่เห็นนี้นะคะ ที่เข้าร่วมพิธีนี้ไม่ไม่เกินสามสิบองค์นะ รูปรูปหล่อองค์พระองค์หลวงปู่ทวดนะคะ พระบูชาเนาะเขาเรียกพระบูชาขออภัยไม่ใช่รูปหล่อ พระบูชานะคะ ของหลวงปู่ทวดนะคะ เปิดโลกพระธาตุพนมปีสองห้าหกเก้ามีก็ตอนแรกว่าจะเก็บไว้บูชา เพราะว่าปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดนะคะ หลวงพ่อชรัตท่านบอกว่าปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดนี้ไม่ธรรมดานะคะ ท่านเข้าไปคือเย็นมากและที่สำคัญ พระประธานที่อยู่ในโบสถ์มหาอุดนี้ อายุหลายร้อยปีมากๆนะคะ โบสถ์มหาอุดเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่นะคะ อยู่คู่กับองค์พระธาตุพนมมายาวนานมากๆนะคะ นี่นะคะ รูปพระบูชายังรูปหล่ออยู่พระบูชานะคะ พระบูชานะคะ ของหลวงปู่ทวดนี่ค่ะ องค์นี้เลยนะคะ จะได้เฉพาะนะคะ ผู้สร้างมอบให้มอบให้เฉพาะเกจิที่ไปร่วมนั่งปกปลุกเสกนะคะ มอบให้เฉพาะเกจิที่ไปร่วมนั่งปกปลุกเสกนะคะ นี่เลยนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะมอบให้เฉพาะเกจิที่ไปร่วมนั่งปกปลุกเสกหนึ่งในนั้นนะคะ ที่นั่งร่วมอธิษฐานจิตนะคะ นั่งปกปลุกเสกก็มีวันนี้ก็มีหลวงปู่ศิลาก็ไปนะคะ แล้วก็หลวงปู่เวิร์นนะคะ หลายเกจิเลยนะคะ หลายเกจิดังนะคะ ร่วมปลุกเสกในรุ่นหลวงปู่ทวดเปิดโลกพระธาตุพนม ซึ่งเมย์อ่ะไม่ได้เอามาหรอกนะคะ มีแจกแต่ว่าเมย์ไม่ได้ไปรอรับแจก เพราะว่าคนเยอะมากและอากาศร้อนมากไม่ไหวจริงๆ คนคนล้นวัดวันนี้คนล้นวัดเลยว่าได้นะคะ นี่ค่ะ คนล้นวัดเลยและเหรียญรุ่นเหนือดวง ขออภัยไม่ใช่เหนือดวง หนุนดวงนะคะ หนุนดวงของหลวงปู่ศิลาที่จะออกไหว้ครูสิ้นปีช่วงสิ้นปีเลยนะคะ แต่ว่าเข้าวาระปลุกเสกวาระแรกคือวันนี้นะคะ คือวันนี้นี่ค่ะ ให้ดู นี่นะคะ องค์นี้นะคะ พระบูชาอู้หนักมาก พระบูชาหนักมากนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รวยรุ่นรวยสมปรารถนาด้วยนะ รุ่นรวยสมปรารถนานะคะ เป็นพระบูชาหน้าตักห้านิ้วนะคะ หน้าตักห้านิ้วหนักมาก บอกเลยหนักมากนะคะ เนี่ยค่ะ พระธาตุพนมแล้วปีสองห้าหกเก้าเป็นเลขมงคลเลขดีด้วยนะ นะคะ ปีสองห้าหกเก้านะคะ ปีนี้ปีดีปีเงินปีทองนะคะ นี่ค่ะ ขอรับประกันเทยันหลินบวชเลยจริงๆ เพราะว่าหลวงพ่อชลัดนะคะ ท่านเอาออกมานะคะ ถ้าใครนะคะ บูชาไปถือว่าได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อชลัดนะคะ ร่วมทำซุ้มประตูโขงนะคะ ตอนนี้ก็หลวงพ่อก็ทำซุ้มประตูโขงอยู่นะคะ ใต้ฐานนะคะ อุดมวลสารนะคะ องค์พระธาตุพนมนะคะ มวลสารในองค์ ในพื้นที่วัดองค์พระธาตุพนมนะคะ และที่สำคัญนะคะ เนี่ยค่ะ อุดนะคะ พระเนื้อผงนะคะ อุ้ยมวลสารเยอะมาก เดี๋ยวเมย์จะซูมให้ดูนะ หนักมาก คือเมย์แบบยกไม่ไหวหนักมากเนี่ยค่ะ นี้ติดมวลสารเยอะมาก องค์นี้ติดมวลสารนะคะ มดนี้ไม่ใช่นะ <laughs> นะคะ ติดมวลสารนะ หนักมากค่ะ องค์นี้นะคะ ขออนุญาตราคาแบบว่าราคาแบบค่าส่งแบบขอค่าส่งแบบ อ่ะขอค่าส่งสองร้อย ขอค่าส่งสองร้อย แต่ว่าราคานะคะ ราคาโอน ไม่รวมกับค่าส่งนะ เพราะว่าหนักมากจริงๆ มวลสารนี้สุดๆ เป็นพระบูชาที่แบบ โอ้โห เนื้ออะไรเมย์ก็แบบนะ แต่หนักมากๆเลยนะ หนักมากๆ สาธุ โอ้หนักมากอะนะคะ ถ้าใครไม่มีใครปิดเมย์ก็จะเก็บไว้นี่แหละนะคะ เพราะว่าปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดนะคะ องค์นี้ราคาโอน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วมีองค์เดียวที่เมย์ได้มา เพราะว่า นะคะ เพราะว่าเขาแจก เออเขาไม่ใช่แจก เขาถวายนะคะ ถวายนะคะ สำหรับเกจิที่ไปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกณวันนี้นะคะ ให้ราคาโอน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ขอค่าส่ง สองร้อย บาท เพราะว่าหนักมากนะคะ หนักมาก มีองค์เดียวด้วย ถ้าใครปิดได้ก็คือมีองค์เดียวปิดแล้วคือหมดเลย ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้ว คือเมหาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อชลัดนะคะ ท่านเมตตานะคะ มอบให้ว่าเมเอาไปเผื่อได้เงินมาสมทบนะคะ ร่วมสร้างซุ้มประตูโขงวัดนะคะ วัดโพนสวรรค์นะคะ วัดโพนสวรรค์ที่หลวงพ่อท่านจำวัดอยู่ณปัจจุบันนี้ก็มีอายุร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งไม่มีเกจิไหนเลยนะคะ ที่สามารถพัฒนาวัดได้นะคะ จนหลวงพ่อท่านมาจำพรรษาอยู่นี่แหละนะคะ ถึงมีการพัฒนานะคะ นะหลวงพ่อชรัตขันติโกนะคะ หรือพระอาจารย์ไก่พระอาจารย์ชรัตขันติโกนี่เองนะคะ นี่เลยนะคะ ท่านเป็นคนจังหวัดสุรินทร์แต่เป็นสัปเหร่อตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ท่านร่ำเรียนวิชามาเยอะนะคะ บอกเลยไม่ธรรมดานะคะ และต่อมาเดี๋ยวเหรียญหลวงพ่อชลัดเมย์ขออนุญาตเอาเป็นคลิป อี พี พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิป อี พี พรุ่งนี้ให้นะคะ แต่วันนี้นะคะขอแบ่งปันบารมีนะคะ หลวงปู่สมศรีสุจิตโตสำหรับรุ่นสีมาสมปรารถนาก่อนนะ เพราะว่า หลายท่านเลยอยากได้ แต่ว่าไม่รู้จะเอารายการไหนอะเดี๋ยวเมย์จะให้ดู และที่สำคัญหลวงพ่อชลัดขันติโกนะคะ กำลังมาแรงนะเมย์บอกเลยกำลังมาแรงในปัจจุบันนี้ และที่สำคัญมากเหนือกว่านั้น ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มขึ้นทุกวัน เมย์ถึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สมศรีหรือ หลวงพ่อชลัดขันติโกนะ ยุคต้นๆเก็บไว้เถอะค่ะ เพราะว่าหลวงปู่ท่านก็เคยบอกไว้ว่า เออ เดี๋ยวบารมีปู่ก็เปิดเมย์เชื่อนะคะ เพราะว่า เหมือนเสมาสมปรารถนาอย่างที่เมย์เล่าให้ฟังตอนเช้าเลยนะ อย่างที่เมย์เล่าให้ฟังตอนเช้าเลย ตอนแรกเมย์เครียด ทุกวันนี้เมย์ไม่เครียดเลย เพราะว่าเมย์มีประสบการณ์เองโดยตรงเลย และ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ บางท่านนะคะ หลายท่านไม่ใช่บางท่าน หลายท่านเอาไปไว้บูชาแล้วเกิดปาฏิหาริย์กันนะคะ ซึ่งนี่แหละเมย์เชื่อว่าศรัทธาบารมีเกิดนับ ที่เราทำดีย่อมได้ดีตามคำท่านบอกนะคะ มานะคะสำหรับ ถ้าไม่มีใครปิดหลวงปู่ทวดองค์นี้ เมย์บอกเลยไม่ลด เพราะว่ามีองค์เดียวที่ที่จริงอ่ะในใจเมย์ว่าจะเอามาสัก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่อ่ะแบ่งปันนะคะ แบ่งปัน นะ แล้วปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดแต่หนักมาก หนักมาก อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไร
เนื้อโลหะนะ
เนื้อโลหะใช่ไหม หนักมากนะคะ หนักมาก มานะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะสำหรับใครที่อยากได้ลุ้นซีนเดิม ฟังเมย์ดีๆนะสำหรับใครที่อยากได้ลุ้นซีนเดิมนะ แต่องค์นี้นะคะ ติดจีวรหลวงปู่มาด้วยนะคะ มีจีวรหลวงปู่ด้วย เอ่อ ท่านที่ได้ไปนะคะแล้วเอาไปเลี่ยมคู่กับจีวร บางคนไม่อยากเลี่ยมคู่กับจีวรก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไปเลี่ยมคู่กับจีวรนะคะ แล้วแต่เลย องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่นะ สวยมากขออนุญาตให้ชมแบบนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ย หน้ากากชุบทองคำแท้ องค์นี้เป็นรายการที่สี่ค่ะ หน้ากากชุบทองคำแท้นะคะ เป็นเนื้อนะคะ นวะพายทองคำหน้ากากชุบทองคำแท้ แต่องค์นี้ลงยาแดงนะคะ ลงยาแดงจะลุ้นว่าองค์ลงยาแดงหรือลงยาฟ้านะคะ
ปิดแล้ว
นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อนวะพรายทองคำ นวะพายทองคำนี้ให้ดูด้านหลัง ชัดไหมเอ่ยนะคะ นวะพายทองคำหน้ากากชุบทองคำแท้เลขหนึ่งสองต่อโค้ดรวยนะคะ เลขหนึ่งสองต่อโค้ดรวยให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ เลขหนึ่งสองต่อโค้ดรวยนะคะ องค์นี้ ราคานี้เลยนะ ราคาโอนถ้าซีนเดิมนะคะ มีให้ราคานี้นะ ซีนเดิม ถ้าซีนเดิมราคาโอนแปดร้อยห้าสิบค่ะ ปลายทางเก้าร้อยแล้วนะคะ โอนแปดร้อยห้าสิบปลายทางเก้าร้อยนะคะ นะคะ โอนแปดร้อยห้าสิบไปทางเก้าร้อย สำหรับเลขนี้นะ เลขหนึ่งสอง ราคาโอนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะคะ โอนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะ องค์นี้โอนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าใครอยากลุ้นซีนเดิมก็แปดร้อยห้าสิบนะคะ พอพระออกไปแล้วและมีประสบการณ์แล้วมากด้วย และที่สำคัญนะคะ หลายท่านนะคะ กลับมาบูชาเพิ่มนะคะ และที่มีก็เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วบอกเลยนะคะ และรุ่นนี้สร้างทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง องค์เท่านั้นนะคะ หกสิบสอง เหรียญนะคะ มาต่อมานะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้า รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะ รุ้นลงยา รุ้นลงยา เอ่อ น้ำเงินนะคะ ลงยาน้ำเงินหรือแดงนะ องค์นี้ลงยาแดงนะคะ ลงยาแดงสวยมากค่ะ นวะ เป็นรายการที่ห้า องค์นี้เลขสี่นะคะ เลขสี่ เนื้อนวะนะคะ ราคาโอนหกร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ โอนหกร้อยเก้าสิบเก้านะคะ โอนหกร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ปลายทาง ปลายทางเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าลุ้นซีนเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ถ้าลุ้นซีนเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ ถ้าใครอยากได้ลุ้นซีนเดิมก็ได้ หรือจะปิด ปิดรายการที่เมย์เปิดแล้วก็ได้นะ เพราะว่าเมย์เปิดแค่นี้แหละนะคะ ที่เหลือเมย์ก็เอาไปลุ้นซีนเดิม นะ มีชื่อว่าพับมีประสบการณ์เหมือนหลวงปู่บอกแล้วทุกคนจะตามหาในรุ่นนี้ ตอนนี้ยังเป็นยุคต้นของหลวงปู่อยู่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อรายการที่หกนะ เหรียญหล่อ หล่อรวมมวลสารนะคะ และมวลสารที่เมย์ใส่ไปทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม หรือมวลสารนะคะ เหรียญหลายๆรุ่นนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลายเกจิมาก เมย์บอกเลยใส่ไปหลายเกจิที่มากเหนือกว่านั้นนะคะ มี เกศาหลวงปู่ เล็บหลวงปู่ แล้วก็ ผงธูปนะคะ หน้า องค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ และ ที่สำคัญนะคะ ผงธูปตรง องค์พญานาค แล้วก็องค์พระพุทธชินราชนะคะ มีใส่เข้าไปเต็มที่มากนะคะ เมย์ถึงบอกว่าหลวงปู่พูดไว้เมย์เชื่อมากๆ ทุกวันนี้เมย์เชื่อสนิทใจเลยนะ จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองที่ได้มาแบบปาฏิหาริย์นะคะ ได้แบบไม่คาดคิดนะ นะคะ องค์นี้เลขหนึ่งหนึ่งสวยมากเป็นเหรียญหล่อดูแล้วแบบว่า องค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะ ช่วยประทานพร แล้วยันที่เห็นนะคะ เป็นยันเรียกเงินนะคะ หลวงปู่ให้ชื่อว่าเป็นยันเรียกเงินนะ องค์นี้เลขหนึ่งหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งหนึ่ง ถ้าลุ้นซีนเดิมเลขหนึ่งหนึ่งราคาโอนนะคะ ลุ้นซีนเดิมเลขหนึ่งหนึ่งราคาโอนเจ็ดร้อยห้าสิบซีนเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบไปทางแปดร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าไปทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดเลยนะคะ อย่าสั่งปิด ไปทางบวกไปเลยหนึ่งร้อยนะคะ ไปทางบวกไปเลยหนึ่งร้อยและถ้ารับองค์นี้ถ้ารับองค์นี้มีให้ราคาโอนหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมค่าจัดส่งนะ นะคะ รวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านทักเข้ามาเมย์ก็เลยแบบว่า วันนี้เมย์ไม่ว่างที่จะตอบจริงๆนะคะ เพราะว่าไปปลุกเสกอย่างที่บอกแหละไปร่วมงานปลุกเสกนะคะ ต่อมาจ้ะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ หล่อเหล็กน้ำพีนะคะ หล่อเหล็กน้ำพีเป็นรายการที่แปดค่ะ หล่อเหล็กน้ำพีนะคะ หล่อเหล็กน้ำพีเป็นรายการที่แปด เลขสามสามนะคะ หล่อเหล็กน้ำพีเป็นรายการที่แปด เลขสามสามนะ เลขสามสาม เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสาม องค์นี้นะคะ ราคาโอน ให้ราคานี้เลยนะคะ ถ้าซีนเดิมราคาโอน ถ้าซีนเดิมราคาโอนเก้าร้อยห้าสิบ โอนเก้าร้อยห้าสิบค่ะนะคะ โอนเก้าร้อยห้าสิบหล่อเหล็กน้ำพีนะ เหล็กน้ำพีมี พุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะคะ เหล็กน้ำพีนะ และสวย ใครที่ชอบแบบคลาสสิกนี่คือดูสวยมาก ดูเหล็กน้ำพีนะคะ นะ นะคะ องค์นี้นะคะ หล่อเหล็กน้ำพีราคาอยู่ที่นะคะ ราคาโอนมีแจ้งไปแล้ว แต่ว่าถ้าองค์นี้นะ เลขอะไรเอ่ย เลขสามสาม <laughs> นะคะ เลขสามสามราคานี้เลยนะคะ ให้ราคาพิเศษเลยนะ เลขสามสาม เลขสามสาม เอาราคาโอนแปดร้อยเก้าสิบบาท โอนแปดร้อยเก้าสิบค่ะ ปลายทางเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ นะคะ หลายคนถามเกี่ยวกับเหรียญของหลวงปู่ศิลาเหนือดวงนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็เมย์จะจัดหาให้แต่เมย์จะไม่เอามาสต็อก เพราะว่าที่เดิมเมย์ก็ยังล้นอยู่นะ แต่ว่าหาให้ได้นะคะ และรับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะ นะคะ มา หรือว่านะคะ รายการนี้ที่เป็นรายการที่เต็มแล้ว รายการที่สามเต็มแล้วนะคะ รายการที่สามเต็ม แต่ว่าเมย์ไปซื้อบวกมาให้ได้นะ เนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ลงยาน้ำเงินจะสร้างแค่เก้าเหรียญ ลงยาน้ำเงินนะคะ ซุ้มแดงนะคะ ซุ้มเขียวนะคะ ขอบแดงนะคะ นี่ลงยาน้ำเงินสวยมากนะคะ องค์นี้ เลขหกค่ะ เลขหกนะ เลขหกนะคะ องค์นี้ให้ราคาพิเศษเลย ตอกพิเศษ ตอกน้ำเลิก ตอกน้ำเลิก ขออภัยตอกน้ำเลิก ให้ราคา ให้ราคานี้เลยตอกน้ำเลิกนะคะ ให้ราคานี้เลยตอกน้ำเลิกโอน สามพันห้าร้อย ค่ะ มีแค่สองเหรียญเท่านั้นนะ โอน สามพันห้าร้อย นะคะ โอน สามพันห้าร้อย เลขหกนะคะ โอน สามพันห้าร้อย ปลายทาง ปลายทาง สามพันเก้าร้อย โอน สามพันห้าร้อย ปลายทาง สามพันเก้าร้อย เมย์ได้มาแค่สองเหรียญเท่านั้นนะคะ ได้ลงยาน้ำเงินมาทั้งสองเหรียญเลยนะ องค์นี้เลขห้า ตอกน้ำเลิกนะคะ ตอกน้ำเลิกจะสร้างทั้งหมด เก้าองค์นะคะ จะสร้างทั้งหมด เก้า องค์สำหรับลงยาน้ำเงินนะคะ ลงยาแดงเมย์ยังไม่เจอนะ นะคะ เลขห้ากับเลขหกนะคะ ราคาเท่ากันนะจ๊ะ ต่อมาจ้ะนะคะ ถ้าใครปิดเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินนะคะ เมย์จะให้จะแบ่งจีวรหลวงปู่ให้ไปคนละแผ่นแผ่นแบบนี้นะคะ จีวรหลวงปู่นะคะ จีวรหลวงปู่นะคะ แล้วก็ได้สายสิญจน์ในพิธีด้วยนะคะ ได้สายสิญจน์ในพิธีของหลวงปู่สมศรี หลวงปู่สมศรีนะคะ ฉายานามว่าหลวงปู่สมศรีผีย่าน คือผีกลัวนะคะ หลวงปู่สมศรีผีกลัว แล้วก็หลวงปู่สมศรีวาจาสิทธิ์คำไหนคำนั้นนะคะ ถ้าหลวงปู่บอกว่าขลังก็ขลัง ถ้าหลวงปู่บอกว่าคนจะตามหาก็จะตามหา เพราะว่าหลวงปู่ไม่ค่อยพูด ถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงปู่ดูนะนะคะ หลวงปู่พูดน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าท่านได้พูดออกมาแล้ว คือคำไหนคำนั้นนะคะ เอารายการนี้ก่อนเลย รายการนี้นะคะเป็นแบบว่าลุ้นแต่ว่าเมย์ไปบวกมาได้นะคะ เป็นรายการนะคะ เนื้อเงินนะ เนื้อเงินนะคะ เนื้อเงิน เนื้อเงินชุบ ชุบทองคำแท้ เนื้อเงินชุบทองคำแท้นะคะ แล้วก็ลงยาคุยพื้นลงยาแดงนะคะ ลงยาชาวดี องค์นี้สวยมากดู สวยมากนะคะ แล้วที่สำคัญด้านหลัง ตอกพิเศษ ตอกพิเศษเลขห้านะคะ ตอกพิเศษเลขห้านะคะ ตอกพิเศษเลขห้ารายการนี้จะสร้างทั้งหมดเก้าเหรียญค่ะ เนื้อเงินชุบทองคำแท้ รายการนี้จะสร้างทั้งหมดเก้าเหรียญเท่านั้นนะคะ เมย์ให้ราคานี้เลยราคาโอนนะคะ เออเนื้อเงินชุบทองคำแท้ด้วยนะ อ่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ตอกพิเศษเมย์ได้บอกไปแล้ว แต่พายกระซิบบอกว่าให้เปิด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าวันนี้อ่ะเมย์เชื่อว่าพระทุกองค์มีเจ้าของค่ะ เก็บเนื้อบนๆ แล้วตอนนี้เงินเงินแพงนะ เงินแพงนะคะ มาจ้ะนะคะ อุ้ยเนี่ยรายการพิเศษมากนะคะ แบ็คโรเดียม แบ็คโรเดียมนะคะ องค์นี้รายการพิเศษมากนะคะ นี่หน้ากากชุบเงิน แบ็คโรเดียมนะคะ โรงยาสาม กษัตริย์นะคะ โรงยา สาม เค เนาะเขาเรียกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการแบ็คโรเดียมค่ะ สวยมาก มีชอบมากเลยนะ เหรียญสวยมาก มีไปบวกมา <laughs> บอกตรงๆเลยนะคะ องค์นี้เลขแปดนะคะ องค์นี้เลขแปดนะคะ รายการแบ็คโรเดียมนะคะ เลขแปดนะคะ หน้ากากด้านหลังนะคะ องค์พญานาคชุบทองคำนะคะ จัดสร้างทั้งหมด เก้า องค์ แบ็คโรเดียมจัดสร้างทั้งหมด เก้า องค์นะคะ ที่เป็นเนื้อ สาม เค นะคะ แล้วก็หน้ากากชุบทองคำ องค์นี้เลขแปด เลขแปดตัวเดียว ราคาพิเศษเลยนะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอน อ่ะ ให้ราคานี้เลยแล้วกันเนาะ แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ไปแบ่งปันบารมีหลวงปู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลขแปดตัวเดียวนะคะ ใครทันใครได้นะ เพราะว่า สวยมาก
พระมีประสบการณ์แล้ว
พระมีประสบการณ์แล้ว วันนี้ไลฟ์ดีกว่าไหม ไลฟ์เปิดลังลุ้นสักลังไหม ในเฟซจะได้ไหมเนาะ เหนื่อยเนาะ
มาเที่ยว
<laughs> เหนื่อยพูดมากเลยนะ อ่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้แบ็คโรเดียมเช่นกัน แต่องค์นี้เลขเก้านะคะ องค์นี้เลขเก้า เลขเก้านะคะ เลขเก้าตัวเดียวมีเลขแปดกับเลขเก้านะ แบ็คโรเดียมนะคะ มือดำมาก องค์นี้นะคะ ราคาเท่ากันโอน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือใครจะปิดสององค์ก็ได้นะ โอน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับแบ็คโรเดียมนะคะ มา องค์นี้เป็นเหรียญหล่อนวะหล่อโบราณนะคะ เขาเรียกนี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อนวะหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อ องค์นี้เลขสองสามต่อโค้ดรวย เลขสองสามต่อโค้ดรวย ให้ราคานี้เลย โอนหกร้อยเก้าสิบเก้า สวยมากนะคะ ดู โอนหกร้อยเก้าสิบเก้านะ ปลายทางนะคะ เลขสองสาม ปลายทางเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ หลวงปู่สมศรีนะคะ ท่านเป็นศิษย์ พี่นะคะ เรียกเป็นศิษย์พี่ของหลวงปู่ศิลาได้เลยนะคะ อ่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ ทองแดงมันปูโรงยาจีวรนะคะ สร้างทั้งหมด สามสิบ เหรียญ และต่อโค้ดรวยเลขหนึ่งหนึ่งนะ เลขหนึ่งหนึ่ง มีให้ราคานี้เลยนะ เลขหนึ่งหนึ่ง ราคาพิเศษดีกว่าเนาะ ราคาโอนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ จ้ะ โอน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ปลายทาง ห้าร้อยห้าสิบ เอาไว้เถอะค่ะ เอาไว้บูชาพุทธคุณและเอาตามกำลังเราก็ได้นะ ถ้าซีนเดิมนะคะ สำหรับรายการลุ้นซีนเดิม ราคาโอน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ โอน สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ โอนสี่ร้อยห้าสิบนะคะปลายทางห้าร้อยห้าสิบ ส่วนรายการนี้เลขสี่ตัวเดียวนะคะตอกพิเศษด้วยเลขสี่ตัวเดียวตอกพิเศษนะคะสวยมากเนี่ยรายการนี้นะคะเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะโรงยาจีวรซุ้มขาวนะคะ องค์นี้นะคะราคาพิเศษเลยนะคะราคาโอนให้ราคาเท่ากันเลยเนาะ อ่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะ นะคะต่อมาองค์นี้เป็นรายการ องค์นี้เป็นนวะใช่ไหมคะ
นวะลม
อ่าองค์นี้เป็นนวะ
นวะลมรุ้ง
นวะลุมลุมดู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 ขอบนะ นวะนะคะ ลุมผิวรุ้ง
เขาสู้ราคามาแล้วนะ
อันองค์นี้มีสู้ราคามานะนะ นวะนะคะ ผิวรุ้งนะคะ รวยต่อโค้ดรวยเลขเจ็ดตัวเดียวนะคะต่อโค้ดรวยเลขเจ็ดตัวเดียวองค์นี้นะคะต่อโค้ดรวยเลขเจ็ดตัวเดียว เท่าไหร่ดีเนาะองค์นี้นวะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรอ
ห้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อห้าร้อยเก้าสิบไม่มีเก้าเก้าอ่ะห้าร้อยเก้าสิบนะองค์นี้โอนห้าร้อยเก้าสิบไปทางหกร้อยเก้าสิบจ้ะนะคะ อ่ะ องค์นี้นะคะองค์นี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานรเนื้อตะปูสังขวานรนะคะโรงยาจีวรแต่ละรายการสร้างไม่เยอะค่ะนะเนื้อตะปูสังขวานรนะคะ
รับรองไม่เห็นต่ำกว่าราคาแน่นอน
นะ องค์นี้นะคะเลขสองสี่องค์นี้เลขสองสี่นะคะเลขสองสี่สวยมากเข้มขลังมากๆดู เหรียญจริงสวยมากค่ะเหรียญจริงสวยมากมีแต่คนชมว่าเหรียญจริงสวยมากๆนะคะ องค์นี้เนื้อตะปูสังขวานรราคาโอนนะคะสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบปลายทางห้าร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบปลายทางห้าร้อยเก้าสิบสินะคะต่อมานะคะองค์นี้ องค์นี้เนื้ออะไรเอ่ย องค์นี้เนื้ออะไรเอ่ย นี่องค์นี้เนื้ออะไร นะเอาองค์นี้ก่อน
ทองแดง
อ๋อทองแดง
ลงยาคุยพื้น
องค์นี้นะคะทองแดงโรงยาคุ้ยพื้นนะคะ
คุยพื้นคุยพื้นเขียว
คุ้ยพื้นเขียวนะคะ คุ้ยพื้นเขียวนะคะทองแดงนะคะ สีเขียวเหนียวซับเลขหนึ่งหนึ่งนะสีเขียวเหนียวซับเลขหนึ่งหนึ่งนะคะราคานี้เลยนะ ราคาพิเศษเลยสีเขียวเหนียวซับเลขหนึ่งหนึ่ง ราคาโอนให้ราคานี้เลยนะคะราคาโอน
สี่ร้อยห้าสิบ
อุ้ย สี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมาก็เป็นทองแดงนะ องค์นี้เป็นทองแดงผิวรุ้งนะคะทองแดงผิวรุ้ง เลขหนึ่งหกต่อโค้ดรวยทองแดงผิวรุ้งเลขหนึ่งหกต่อโค้ดรวยสร้างทั้งหมดสามสิบเหรียญนะคะราคาโอนสี่ร้อยอ่ะไปทางสี่ร้อยห้าสิบ โอนสี่ร้อยไปทาง อ่ะสี่ร้อยห้าสิบตามที่พูดนั่นแหละอ่ะองค์นี้ทองแดงผิวไฟดูสวยมากนะคะสวยมากสวยทุกเหรียญเลยค่ะ เลขสองเก้าต่อโค้ดรวยองค์นี้เลขสองเก้านะจะสร้างทั้งหมดสามสิบเหรียญเลขสองเก้าราคานี้เลยนะคะราคาโอน สี่ร้อยบาทนะคะโอนสี่ร้อยนะคะ เลขสองเก้าต่อมาค่ะองค์นี้เป็นเนื้อเหล็ก เปียกหรือเปล่าเอ่ยใช่ไหม ทองแดง องค์นี้เป็นทองแดงขออภัย ทองแดงนะคะรมดำทองแดงรมดำนะ เลขสองหนึ่งนะคะทองแดงรมดำเลขสองหนึ่ง องค์นี้ก็ราคาโอนสี่ร้อยนะคะปลายทางตามที่บอกนะคะ ต่อมาองค์นี้เป็นเนื้อเหล็กเปียก เนื้อเหล็กเปียกนะคะยอดพระธาตุพนมนะเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม เลขสองสี่ต่อโค้ดรวยเลขสองสี่ต่อโค้ดรวยนะอันนี้อยู่ในลังลุ้นนะนะคะองค์นี้ก็ราคานะคะเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมราคาโอนห้าเก้าเก้าโอนห้าเก้าเก้าค่ะนะคะ นะตามนี้เลยที่เมลงวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้แหละนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแบ่งปันนะคะหลวงพ่อชรัตน์ขันติโกนะคะสำหรับใครที่อยากได้รุ่นหนุนดวงหลวงปู่ศิลาก็ติดตามดีๆแต่ว่าปาฏิหาริย์นะคะรุ่นปาฏิหาริย์ก็จะเปิดจองเร็วๆนี้นะคะและสำหรับใครที่อยากได้นะคะเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่นะคะศิลา มีนะคะเป็นธุระจัดการให้ได้นะคะแล้วก็รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชทุกรายการนะคะ นะเหนือดวงของหลวงปู่ศิลานะคะรุ่นสามนะคะ มาค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ